ตอนนี้อุปกรณ์พร้อมนะครับ สิ่งแรกก็คือเตรียมแก้วกาแฟนะครับ เราก็เติมน้ำลงไป พอประมาณ นะครับ ตามที่เราต้องการดื่มกาแฟก็ประมาณสัก ครึ่งแก้วนะครับ ครึ่งถ้วยหรือครึ่งแก้วนี่นะครับ แล้วต่อจากนั้นทำยังไงครับ เราก็เอาเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะเอาเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือ เครื่อง ต้มหรือขดลวดความร้อน เพื่อจะเสียบกับปลั๊กพ่วงของเรา ซึ่งใช้ไฟ DC 12 โวลต์นะครับ ครับ ตอนนี้ Mr. DIY ก็ได้แกะ ขดลวดความร้อนออกมานะครับ แล้วก็เสียบลงไปใน แก้วน้ำนะครับ มีที่แขวนเล็กน้อยนะครับ ดูที่ว่าจะใช้ได้ผลไหม ปลายอีกด้านหนึ่งของสายก็จะเป็น ที่จุดบุหรี่ซึ่งจะไปเสียบกับ ปลั๊กพ่วง 12 โวลต์ครับ เดี๋ยวรอติดตามผลนะครับ ตอนนี้เราเสียบไปที่ปลั๊กพ่วงแล้วนะครับ ดูที่ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ขดลวดความร้อนของเราบ้างหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนมาดูสักหน่อยสินะครับ เดี๋ยวต้มไว้สักครู่นะครับ ครับ ก็คงใช้กระแสเยอะพอสมควร มีเสียงร้องจาก แบตเตอรี่เล็กน้อยนะครับ คงใช้กระแสเยอะทีเดียว รอติดตามผล ต้องใจเย็นนะครับ ตอนนี้น้ำของเราเริ่มเดือดขึ้นแล้วนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วตอนนี้น้ำร้อนแล้วครับ น้ำในแก้วร้อนแล้ว แต่ยังไม่เดือดทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่ามีฟองเกิดขึ้นที่ขดลวดความร้อน แต่ถ้าเราแตะที่แก้วตอนนี้นะครับ จะพบว่าแก้วร้อนแล้ว ร้อนมากแล้วนะครับ ประมาณอุณหภูมิสักประมาณ 60-70 องศา ซึ่งเหมาะสำหรับ การ ชงกาแฟแล้วครับ แต่เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้น้ำเดือดสักหน่อยนะครับ ครับ ผ่านไปประมาณ 10 นาทีครับ น้ำร้อนพร้อมที่จะ ชงกาแฟได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะถอด เครื่องต้มน้ำร้อนออกนะครับ นั่นก็ถึงพระเอกของเราครับ นั่นก็คือกาแฟครับ ปกติชาวสวนแบบ Mr. DIY 12V จะไม่ เติมน้ำตาลไม่เติมครีม เราก็จะใช้ กาแฟเพียวๆนะครับ นี่ กาแฟเท่านั้น เป็นการชงกาแฟที่ง่ายที่สุด เราน่าจะลืมอุปกรณ์บางอย่างไป นั่นก็คือ อะไรนะครับ เป็น กาสำหรับ ไม่ใช่กานะครับ ช้อนสำหรับ คนกาแฟ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเขย่าเขย่าเบาๆครับ น้ำกับกาแฟก็จะ เข้ากันอย่างสนิท เท่านี้เราก็มีกาแฟกินยามบ่ายในสวน ซึ่ง เราไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ เราเป็นคนบ้านนอกก็ มองไปชม สวนเขียวๆของเราแล้วก็ดื่มกาแฟไป ก็เป็น อารมณ์ที่ สดชื่นยามบ่ายอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ Mr. DIY 12V จะ ฟื้นฟูแปลงขึ้นมาอีกแปลงหนึ่งสำหรับขยาย Watercress นะครับ Watercress เป็นผักที่ปลูกง่ายครับ แล้วก็ ทำอาหารได้หลายประเภท เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนเย็นก็น่าจะเสร็จแปลงที่ถัดไปนะครับ Mr. DIY 12V มีแปลง Watercress อยู่ทั้งหมด 5-6 แปลงนะครับ ส่วนบางส่วนก็จะเป็นพืชที่ปลูกในดินบ้าง นะครับ วันนี้ก็ปลูกข่าไปแล้ว 3-4 กอ เป็นข่าพันธุ์ดีนะครับ ไม่มีเสี้ยน กินอร่อย ต้องทำไก่ต้มข่านี่ รสชาติอร่อยเลยครับ วันนี้ก็คงจะลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับ กาแฟ จากพลังแสงอาทิตย์ โดยใช้ไฟ DC เพียง 12 โวลต์เท่านั้น ตอนต่อไปเราจะหุงข้าวให้ดูนะครับว่า 12 โวลต์เราหุงข้าวได้จริงหรือเปล่า วันนี้เราต้มกาแฟได้แล้ว ถือว่าเป็น โชคดีของเราครับ อยู่ในสวนเราก็มีกาแฟกิน กาแฟอร่อยๆนะครับ แล้วเจอกับ Mr. DIY 12V ใหม่ ในตอนต่อไปนะครับ ท่านผู้ใดสนใจ ชื่นชอบ กรุณากดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Mr. DIY 12V ด้วยครับ สวัสดีครับ